มันก็จะนำไปสู่การผิดศีลข้ออื่นตามมาด้วยเพราะเราควบคุมในการดื่มนั้นไม่ได้แม้มันจะเพื่อผลประโยชน์ก็ตามแต่มันก็นำมาซึ่งการเสียประโยชน์ด้วยเช่นเดียวกันคำถามคือประโยชน์ตรงไหนมากกว่ากันเราก็ต้องวัดเราจะเอาประโยชน์ทางโลกหรือจะเอาประโยชน์ในโลกด้วยและโลกหน้าด้วยจะเอาโลกไหนถ้าเรากินอย่างที่เราบอกก็ได้โลกนี้ถ้าเราไม่กินได้โลกนี้ด้วยได้โลกหน้าด้วย
อยากได้สองโลกเลยอะ
ถ้าอยากได้สองโลกก็ต้องไม่กินไง
โอเคอาจารย์ขอบคุณมาก
เออ เพราะเวลาสุดท้ายแล้วไม่กินอ่ะเพื่อนจะมีเองเราก็จะได้เป็นเพื่อนที่ไม่ต้องมานั่งกินเหล้าแบบนี้ก็ได้เราจะได้เพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรมีเพื่อนน้อยมีมิตรน้อยแต่เป็นมิตรดีมิตรแท้เรามีน้อยดีกว่าดีกว่ามีมากแล้วเป็นมิตรที่ไม่ดีไปมิตรที่พากันไปล่มจมไม่เอามิตรแบบนั้นดีกว่าสุดท้ายแล้วความเจริญก็จะเกิดขึ้นกับเราโดยไม่ต้องไปอาศัยมิตรประเภทนี้ก็ได้ เลยไม่ต้องไปรู้จักกับคนแบบนี้ก็ได้มันทำได้ทั้งหมดเลยมันได้ต่อได้มากมายมหาศาลเพราะนั้นแลกตัวเองสละตัวเองสิ่งที่ได้กลับคืนมาจะได้มากกว่าเพราะเรามีการสละออกไปจะได้ยิ่งกว่าที่เคยได้มาแล้วสิ่งได้มามันจะเป็นสิ่งที่ดียิ่งกว่าสิ่งที่เราเคยมีด้วยซ้ำไป
สาธุขอบคุณค่ะอาจารย์
จ้าสาธุจ้าอ่าน้องเสื้อแดงกับนู้นเนาะ
ครับ ผมมีคำถามว่า อาจารย์เบียร์ มองว่าการตื่นธรรม มีความสำคัญกับการ บรรลุเป้าหมายของชีวิตอย่างไรครับ
ก็ตามนั้นเลย ตามเหตุ ตามปัจจัยที่อาจารย์พยายามบอกสอนมาตลอดเวลา การตื่นธรรมเนี่ย ทุกคนควรแก่การตื่น ตื่นรู้ในหลักคำสอนพระเจ้าปฏิบัติตามหลักคำสอนพระเจ้าเพื่อเปลี่ยนแปลงคำว่าตื่นเนี่ย คือมันตื่นจากการหลับไหลตื่นจาก ตื่นจากความเห็นผิด เมื่อเราตื่นจากความเห็นผิดอ่ะเราก็จะตื่นตัวตื่นรู้เพื่อแก้ไขการกระทำของตัวเองเมื่อเราแก้ไขการกระทำของตัวเองได้เราย่อมเกิดการเปลี่ยนแปลงในการใช้ชีวิตเมื่อเราเปลี่ยนแปลงในการใช้ชีวิตชีวิตเราย่อมเดินสู่ความเจริญขึ้นเรื่อยๆดังนั้นคำว่าตื่นธรรมเนี่ยคือการที่จะให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนแปลงสันดานคือการกระทำทางกายคำพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดทางใจของตัวเองแต่ละคนถ้าเราเปลี่ยนหรือเราตื่นไม่ได้คำว่าตื่นในความหมายของอาจารย์คือการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดียิ่งขึ้นไปนั่นคือความหมายของคำว่าตื่นตื่นจากการหลับไหลในความขี้เกียจเปลี่ยนมาเป็นความขยันตื่นจากการหลับไหลในสันดานความชั่วความเลวให้ก้าวเข้าสู่ความเป็นคนดีเนี่ยเรียกว่าหลักเกณฑ์ของการตื่นดังนั้นคำว่าตื่นธรรมมีความสำคัญไหมตื่นรู้ในธรรมจึงนำหลักธรรมไปปฏิบัติตามได้เมื่อไม่ตื่นรู้ในธรรมจะนำหลักธรรมไหนไปปฏิบัติตามได้เพราะฉะนั้นคำว่าตื่นธรรมเนี่ยในความหมายโดยนัยยะคือการตื่นเพื่อการเปลี่ยนแปลงพัฒนาศักยภาพตัวเองจากเลวให้เป็นดีจากไม่สำเร็จให้สำเร็จจากไม่ฉลาดให้ฉลาดจากความเห็นผิดให้เป็นความเห็นถูกต้องนี่คือลักษณะของความหมายของคำว่าตื่นธรรม เนี่ยจะต้องนำไปใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้ ประมาณนี้เนาะ หมดไหมอ๋อนี่คนหนึ่งนะ